วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูคาเฟ่อันหนึ่งนะครับที่ผมออกแบบอยู่ที่ชายหาดแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ผมให้ไอเดียของการวางคอนเซปต์อันนี้ไว้นะครับก็คือแนวคิดของเขาก็คือ Sea Life แล้วก็ Time นะครับเป็นเรื่องของทะเลชีวิตแล้วก็เวลาที่สามารถมาผนวกรวมกันเป็นสถานที่สถานที่นี้ จุดหมายของเราก็คือเป็น destination ของการมาของที่นี่ ผมออกแบบคาเฟ่หลังนี้ไว้สอง option เป็น option เล็กกับ option ใหญ่ลองนึกภาพนะครับเวลาลูกค้าเดินเปิดประตูเข้ามาปุ๊บด้านขวาเนี่ยจะเป็นตู้ขนมเลยเราสามารถเดินหยิบขนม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 เข้ามา แล้วก็มาเก็บตังค์ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้ แล้วเคาน์เตอร์ก็จะส่งให้ลูกค้าเดินเข้ามา ตรงนี้จะเป็น hit and run ลักษณะของคาเฟ่ของเราเนี่ยเป็นคาเฟ่ที่ดูโดดเด่นนะครับ มีการก่อสร้างที่มันค่อนข้างประหลาดนิดนึงอะเนาะ มันก็ต้องมาเช็คอินให้เห็นว่าเออวิธีการก่อสร้างของเราเนี่ยเออมันเป็นยังไง space มันเป็นยังไงมันน่าถ่ายรูปแบบไหน อย่าลืมกด subscribe และทุกๆ ครั้งนะครับที่ผมเนี่ยจะเริ่มออกแบบคาเฟ่สักหลังหนึ่งนะครับมันจะต้องเริ่มต้นวางไอเดียนะฮะอันดับแรกเนี่ยครับไอเดียที่สำคัญที่สุดคือสถานที่สอง traffic สามนะครับเป็นความสม่ำเสมอ สี่ เป็นเรื่องของ space ผมจะมองแกนกลางสี่เรื่องนี้ก่อน ก่อนที่ผมจะเริ่มมาไอเดียว่าคาเฟ่ที่ผมจะออกแบบเนี่ยครับมันจะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เพราะอะไรครับเพราะว่าผมคิดว่าคาเฟ่ที่ดีเนี่ยครับมันต้องมีความสม่ำเสมอของรายได้ เช่น ถ้าสมมติว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยอยู่ในโซนสถานที่ที่มี traffic ที่ดี มีรถผ่านสม่ำเสมอ แสดงว่าตรงนี้ครับมันจะไม่ต้องพยายามในการเดินทางเข้าไปหาคาเฟ่นั้นๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไรที่คาเฟ่ของเราเนี่ยครับไม่ได้อยู่ในสถานที่แบบนั้น แสดงว่าข้อนี้เราจะได้ผลประโยชน์จากมันน้อยลงมา เราก็ต้องไปเพิ่มไอเดียความต้องการในการเดินทางเข้าคาเฟ่ขึ้นไป เช่น อาจจะเป็นรูปลักษณ์ของอาคาร อาจจะเป็นพื้นที่ที่สวยงาม อาจจะเป็นการเช็คอิน หรืออาจจะเป็น destination เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูคาเฟ่อันหนึ่งนะครับที่ผมออกแบบอยู่ที่ชายหาดแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี คาเฟ่อันนี้นะครับมันถูกต่อยอดออกมาจาก poolvilla หลังหนึ่งที่ผมได้ออกแบบไปนะครับ poolvilla หลังนี้ครับเป็น poolvilla ที่แบบสไตล์โค้งๆ curve ๆมังกรสะบัดหางครับที่ดิ้นขึ้นมาทะเลเลย แล้วมันมีพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับผมต้องการจะให้เขาเป็น destination ของแหลมสิงห์อ่าผมก็เลยมานั่งคิดนะครับ strategy เริ่มต้นนะครับในเมื่อคาเฟ่ของเราเนี่ยครับมันไม่ใช่สถานที่หลักที่คนจะไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันต้องเป็นที่ที่ดึงดูดคนที่ต้องมาที่เราเท่านั้นนะครับอันดับแรกนะมันต้องเป็น destination อันดับที่สอง destination เนี่ยครับมันจะใช้งานได้เฉพาะวันหยุดใช่ไหม vacation เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดยาวๆ หมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าวันไหนที่ไม่ได้มีการหยุดไม่มีการมาของนักท่องเที่ยวเนี่ยคาเฟ่ของเราเนี่ยจะต้องแบกต้นทุนพนักงาน ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ต้องดูแลคาเฟ่วิธีคิดของผมก็คือเราต้องสร้างความสม่ำเสมอให้กับคาเฟ่ให้ได้ และการสร้างความสม่ำเสมอเนี่ยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพื้นที่ที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทุกคนจะพอจินตนาการภาพออกว่าอย่างภูทับเบิก หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบอยู่ไกลๆตามที่ต่างๆเนี่ยเขาต้องทำให้มันดึงดูด ดึงดูดคืออะไรไปแล้วไปถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับแต่พอวันที่มันไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ร้างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอันนี้คือ point หลักที่ผมต้องการจะเสนอ ต้องการที่จะเสิร์ฟว่าทำยังไงให้เขาสามารถรับลูกค้าได้ สามารถเปิดโซนปิดโซนได้ สามารถใช้ค่าไฟที่น้อยลงมาได้ ใช้พนักงานที่น้อยลงมาได้ ที่สามารถจัดการคาเฟ่ได้อย่างสม่ำเสมอ พอเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคาเฟ่เนี่ยครับมันสามารถตอบโจทย์รายละเอียดพวกนั้นได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันครับคาเฟ่หลังนี้นะครับเนื่องจากผมออกแบบข้างหลังมาเนี่ยเห็นข้างหลังไหมครับที่มันเป็นเล็กๆเนี่ยครับตรงข้างหลังเนี่ยครับมันเป็น poolvilla หลังใหญ่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับผมต้องการให้เป็นคาเฟ่ที่แบบเราขับรถผ่านเนี่ยเราเห็นความยาวของตัวคาเฟ่เลยด้านหลังของเราเนี่ยเป็นทะเลเนาะคาเฟ่ของเรามันจะเป็นคลื่นวิ่งไปหมดเลยผมให้ไอเดียของการวางคอนเซปต์อันนี้ไว้นะครับก็คือแนวคิดของเขาก็คือ Sea Life แล้วก็ Time นะครับเป็นเรื่องของทะเลชีวิตแล้วก็เวลาที่สามารถมาผนวกรวมกันเป็นสถานที่สถานที่นี้จุดหมายของเราก็คือเป็น destination ของการมาของที่นี่ผมออกแบบคาเฟ่หลังนี้ไว้สอง option เป็น option เล็กกับ option ใหญ่ option เล็กเนี่ยครับเป็น option เริ่มต้นที่สามารถเริ่มทำแบบนี้ได้โดยผมวางแผนไว้ที่ option เล็กเนี่ยครับก็คือสามารถรองรับได้ทั้งหมดเนี่ยคนที่ user ที่เข้ามาเนี่ยประมาณ สิบสาม ชุดแบ่งเป็นที่นั่งเดี่ยวเนี่ยสามชุดนะครับที่นั่ง Family หนึ่ง ชุดที่นั่งชุดเก้าอี้คู่เนี่ยครับก็คือมาเป็นคู่ประมาณ เก้า ชุดแล้วก็ชุดโซฟา built-in สอง ชุดแล้วก็โซนภายนอกเนี่ยที่อยู่รอบๆอาคารนะครับอีกแปดชุดเห็นไหมครับผมเนี่ยออกแบบให้มันมีความหลากหลายของ user เช่นถ้าสมมติว่ามาเป็น destination เนี่ยครับเขาต้องมากับครอบครัวมากับคนรักสมมุติว่ามาเที่ยววันหยุด vacation เนี่ยครับมีอากงอาม่ามาด้วยเขาต้องมีพื้นที่สำหรับครอบครัวนึกออกไหมครับ option นี้เป็น option เล็กนะครับเราก็สามารถวางชุด Family ได้น้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น option ใหญ่เราสามารถเพิ่มพื้นที่ขึ้นมาได้ option ใหญ่ก็จะสเกลขึ้นไปนะครับแล้วพื้นที่การจัดการมันก็จะดีขึ้นพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยจะต่างกันประมาณสักร้อยห้าสิบตารางเมตรเดี๋ยวเราไปดูซ้ายและขวานะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูผัง layout กันนะครับ layout plan ของหลังนี้นะครับถ้าทุกคนเห็นจากตัวแปลนของผมเนี่ยครับทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยครับเราก็จะเป็น poolvilla ที่เราออกแบบไว้ตัว poolvilla เนี่ยครับเรากำลังเริ่มก่อสร้างอยู่แล้วก็ในตัว poolvilla เนี่ยถ้าเรามาสังเกตตัว layout plan ของเรา layout plan ของเราเป็นอย่างนี้นะครับฝั่งนี้เป็นทะเลหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราออกแบบตัว poolvilla หลังแรกตรงนี้ไว้มุมมองของ poolvilla เนี่ยสามารถมองแบบนี้ได้นะครับมองกว้างแบบนี้เลยแล้วตรงนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์เราสามารถเก็บค่าพักค่าเช่าค่าบริการของ poolvilla เนี่ยได้อย่างระดับพรีเมียมเลยซึ่งในทิศทางของตรงนี้ครับเจ้าของต้องการสร้างไว้เพื่ออยู่เองด้วยแหละแล้วก็ปล่อยเช่าในบางครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวิธีการจอดรถที่ผมเตรียมไว้เนี่ยพอเวลามันเป็นสถานที่ที่มันไกลๆเนี่ยครับผมต้องการให้ที่จอดรถเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเลยแต่ทำไงให้อาคารมันเด่นขึ้นมาได้ผมก็เลยเลือกออกแบบว่าที่จอดรถเนี่ยต้องจอดขนานเลยจอดขนานกับถนนเหตุผลของผมก็คือเวลามีคนขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับเขาจะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ยมันเต็มอยู่สม่ำเสมอใช่ไหมครับถ้ามันเต็มอยู่สม่ำเสมอแสดงว่าอะไรครับคาเฟ่นั้นมันไม่ใช่คาเฟ่ร้างพอมันไม่ใช่คาเฟ่ร้างแสดงมันมีลูกค้าลูกค้าคนต่อไปเนี่ยเขาก็จะมั่นใจในการลงมาคาเฟ่ของเราแล้วก็รู้สึกได้ว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยมีอะไรดีนะครับอันดับแรกคือผมเอารถเนี่ยมาเรียกคนเข้าคาเฟ่ก่อนแต่พอถ้าสมมติว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยมันอยู่ติดเวเคชั่นเนี่ยครับผมมั่นใจมากว่าในช่วงวันหยุดเนี่ยสุดสัปดาห์ถ้ามีใครขับรถผ่านมาที่แหลมสิงห์หรือจังหวัดจันทบุรีหรือใกล้เคียงเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมาเช็คอินคาเฟ่นี้ด้วยเหตุผลเพราะว่าลักษณะของคาเฟ่ของเราเนี่ยเป็นคาเฟ่ที่ดูโดดเด่นนะครับมีการก่อสร้างที่มันค่อนข้างประหลาดนิดนึงอะเนาะมันก็ต้องมาเช็คอินให้เห็นว่าเออวิธีการก่อสร้างของเราเนี่ยเออมันเป็นยังไง space มันเป็นยังไงมันน่าถ่ายรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับและพอ เรามาทำอาคารแบบนี้เสร็จปุ๊บใน vacation เนี่ยครับมันต้องมีคนมาคาเฟ่เนี่ยค่อนข้างเยอะพอเห็นภาพไหมครับพอมีค่อนข้างเยอะเนี่ยครับผมก็เลยต้องเตรียมพื้นที่จอดรถไว้อีกพื้นที่จอดรถของผมเนี่ยครับผมทำเป็นอันนี้คือเป็นโซน external external ก็คือคนใครก็ได้ที่จะมาจอดรถเนี่ยจะมาจอดตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยแต่คนที่จะเข้ามาเฉพาะ vacation เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นประตูเปิดปิดนะครับวันธรรมดาเนี่ยครับให้จอดแค่นี้พอ ถ้ามีเยอะค่อยเข้ามาจอดข้างในแต่ถ้าไม่มีเยอะข้างในจะถูกปิดไว้พอเห็นภาพไหมเราสามารถแบ่งเฟสได้อันนี้คือวิธีการจอดรถที่ผม split ไว้สองส่วนแต่ถ้าใครจะเข้า poolvilla นี่เราจะมีประตูอีกหนึ่งอันนะครับเป็นประตูที่สามารถเข้า poolvilla เนี่ยจะเป็นส่วนตัวละใน poolvilla เนี่ยครับเราก็จะจอดอีกสี่คันแล้วก็จะมีรั้วต้นไม้มีรั้วเตี้ยไว้นะครับเพื่อป้องกันแบ่งโซนข้างหน้าและข้างในได้ส่วนตรงนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้เป็นรถ service ในกรณีที่ไม่มีคนเข้ามาใช้อาคารไม่มีคนมา service เราสามารถเปลี่ยนแปลงให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถเพิ่มได้อีกถ้าเราสังเกตจากผังบริเวณของเรานะครับคนนอกเนี่ยครับเวลาจะเดินเข้าอาคารเนี่ยจะต้องเดินเข้าทางนี้เท่านั้นคนนอกเนี่ยครับจะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ส่วนคนในเนี่ยครับจะมีสองคนคนในคนที่หนึ่งก็คือคนในฝั่งนี้นะครับคนในฝั่งนี้ที่มาเป็น poolvilla นะครับและคนในอีกฝั่งหนึ่งคือตรงนี้ครับตรงนี้ผมจะใส่พื้นที่เป็นเหมือน glamping นะครับก็คือเป็นเหมือนมีรถบ้านเนี่ยครับเอามาตั้งไว้แล้วเราก็ตกแต่งเป็นแบบแนว glamping สามารถอยู่ตรงนี้ครับได้ประมาณสัก สี่ห้า unit ตอนนี้ในพื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ได้สี่ unit แล้วตรงนี้เขาจะเป็นพื้นที่งอกพอมันเป็นงาน glamping อะครับมันเป็นงานไม่คงทนถาวรเราสามารถ overlap ได้สามารถเลยเขตที่ดินของเราได้เพราะมันเป็นการเคลื่อนย้ายในอนาคตเราอาจจะทำเป็น poolvilla ที่มันถาวรก็ได้แต่ในช็อตแรกครับเราอาจจะเช็คเรตติ้งอะไรพวกนี้ก่อนพอเสร็จแล้วปุ๊บคนที่จะมาเข้ามาเที่ยวคาเฟ่ของเรานะครับเดินเข้ามา คาเฟ่ของเราเนี่ยครับเห็นไหมผมจะทำให้มันเป็นคอดๆโค้งๆอย่างนี้ทุกคนสังเกตนะเนี่ยคือตัวหลังคาของอาคารหมายความว่าไงครับหมายความว่าคนเดินจอดรถเนี่ยครับเดินมาปุ๊บตรงเนี้ยเขาจะเห็นแล้วว่าโอ้โหมันมีทิศทางของของมุมมองที่มองไปเห็นทะเลของอะไรเงี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเงี้ยแต่เวลาเดินเข้าอาคารเนี่ยอาจจะต้องเดินเข้าตรงนี้เพื่อให้เข้ามาซื้อกาแฟนะครับนี่ครับซื้อกาแฟ ซื้อเสร็จปุ๊บสามารถไปนั่งตรงนี้ได้ไปนั่งตรงนี้ได้เป็นคอดๆอย่างนี้ได้แล้วก็เดินออกมาข้างหลังได้ที่ผมออกแบบ layout แบบนี้ไว้เนี่ยครับก็คือตรงนี้จะเป็นโซนของครัวนะครับตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เป็น hit and run คนที่เข้ามาซื้อกาแฟแล้วต้องการจะไปเลยในวัน routine ซึ่งตรงนี้ครับเราจะคาดหวัง routine แบบ traffic ดีๆแบบในเมืองหรือว่าตามสี่แยกไฟแดงที่มีรถวิ่งบ่อยๆอย่างเงี้ยมันคงจะไม่เท่าแต่เราก็ต้องเตรียมไว้เป็นพื้นที่ที่สามารถเข้ามาทำงานในวันจันทร์ถึงศุกร์ได้เรานึกภาพสิครับต่อให้เขาเป็นแหลมสิงห์ใช่ไหมแต่เขาจะมีคนทำงานมีเซลล์วิ่งไปขายของขายปุ๋ยขายยาแล้วเขาก็จะมานั่งทำงานที่นี่ได้เรานึกภาพว่าถ้าสมมติเซลล์เขามานั่งทำงานที่นี่ได้แสดงว่าในวันธรรมดาเรายังสามารถขายของได้พอเห็นภาพไหมครับแต่ถ้าสมมติเรามีแต่พื้นที่ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วแก้วกาแฟก็แพงเหลือเกินเวลาเซลล์เขาจะมานั่งทำงานในกลางวันอย่างเงี้ยครับมันก็จะเข้าถึงยากเป็นพิเศษนิดนึงและตอนนี้ครับผมก็ออกแบบเป็นโค้งๆแบบนี้ไว้ตัวอาคารจริงๆเนี่ยครับนี่ภาพนี้จะเห็นภาพมากกว่าพื้นที่ก่อสร้างของเราเนี่ยครับสอง option จะมี option ข้างซ้ายที่เป็นพื้นที่สีแดง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ option ข้างขวาที่เป็นพื้นที่สีแดงตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้มันจะใหญ่กว่า ถ้าเราไปดูข้างขวาเนี่ยครับ option ที่สองเนี่ยถ้าเราสังเกตตัวแปลนเนี่ยลักษณะการเข้าถึงของตัวอาคารเนี่ยจะใกล้เคียงกันเลย แต่ตัวที่สองเนี่ยสามารถวางฟังก์ชันและการใช้งานเนี่ยได้เยอะกว่า หมายความว่าพอเวลาเข้ามาปุ๊บซื้อกาแฟตรงนี้มีตู้ขนมนะครับที่วิ่งเลยลองนึกภาพนะครับเวลาลูกค้าเดินเปิดประตูเข้ามาปุ๊บด้านขวาเนี่ยจะเป็นตู้ขนมเลยเราสามารถเดินหยิบขนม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 เข้ามา แล้วก็มาเก็บตังค์ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้ แล้วเคาน์เตอร์ก็จะส่งให้ลูกค้าเดินเข้ามา ตรงนี้จะเป็น hit and run อ่านั่งเดี่ยวๆ เล็กๆ นั่งคนเดียว นั่งรอกาแฟเพื่อ take out เสร็จปุ๊บตรงนี้จะเป็นนั่งเป็นกลุ่มนะครับนั่งเป็นกลุ่ม กลุ่มที่เป็น Family กลุ่มที่เป็นครอบครัว อันนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยนะครับที่มานั่งตรงส่วนกลางเลย ถ้าเป็น option สองเราจะสามารถเดิน สอง ฝั่ง เดินออกมาตรงนี้จะเป็นกึ่ง outdoor ตรงนี้ครับผมใส่สระว่ายน้ำจะเรียกว่าสระว่ายน้ำไม่ได้ครับ ต้องเรียกว่าน้ำตกแล้วกัน ผมใส่เป็นธารน้ำตกเล็กๆไว้ เราเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เราเลี้ยงปลาตอด เรามีน้ำตกเล็กๆ สมมุติเรามานั่งห้อยขาตรงนี้ เราสามารถใส่ปลาตอดให้นั่งตอดเท้าได้ สร้างบรรยากาศสร้างสีสันให้กับโครงการได้ แต่ถ้าเราไม่ใส่เราก็เป็นน้ำตกผิวๆไป พอมาถึงเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะเห็นด้านหน้าของอาคาร ถ้าเป็น option แรกเนี่ยครับ เราก็จะทำโค้งๆแบบนี้ไว้ แล้วก็วิ่งไป อาคารของผมนะครับจะมีชายคาทั้งหมดเลย ลองสังเกตนะครับ ผมจะไม่ได้ทำอาคารให้มันเป็น layer เดียวที่เป็นผนังขึ้นมาแล้วเป็นกระจกเลย เพราะว่าพอมันเป็นคาเฟ่อะครับมันต้องเปิดแอร์ทั้งวัน ถ้ามันเปิดแอร์ทั้งวันแสดงว่ามันก็ต้องโดนแดดทั้งวันเหมือนกัน และแดดกับแอร์เนี่ยครับถ้าผมยื่นชายคาขึ้นมาช่วยเนี่ยเราก็จะสามารถลดเรื่องของพลังงานตรงนี้ลงไปได้บางส่วน แล้วก็เวลาฝนตกฝนสาดมันก็จะมีพวกหลังคาชายคาพวกนี้ในการกันไม่ให้น้ำฝนเข้ามาได้ ลองสังเกตนะครับเนี่ยฮะมันจะมีชายคาไม่ใช่ผนังเสมอทั้งหมดเลย และความสูงของอาคารเนี่ยครับที่ผมตั้งไว้ลองสังเกตนะครับตัวพื้นจนถึง ceiling เนี่ยครับตัวฝ้าเนี่ยครับจะอยู่ที่ สาม เมตร และตัวสูงสุดของอาคารเนี่ยจะอยู่ประมาณสักหกเมตรห้าสิบ บวกๆก็จะเป็นครีบเป็นอะไรตกแต่งขึ้นไปเป็นแบบนี้ และรูปแบบของวัสดุที่เอามาใช้ก็เป็นวัสดุที่แบบแนวธรรมชาตินิดนึงแนวหินแนวธรรมชาตินิดนึงแล้วก็มีการเอาพวกเหล็กฉีกตะแกรงบังแดดอะไรพวกนี้ครับที่เอามาใช้ให้มันดูมีมิติขึ้นมาไม่ใช่ก่ออิฐธรรมดาฉาบเรียบ ถ้ามองเป็นมุมมองของ Bird Eye View เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าตัวหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาเรียบๆและไอ้ตัวที่มันยืดขึ้นลงๆเนี่ยครับเป็นงานตกแต่งเพื่อให้มันง่ายต่องานก่อสร้าง อันนี้เป็นมุมมองทางที่จอดรถเห็นไหมฮะตรง car park ถ้าสมมติ car park เนี่ยครับเราลองจินตนาการว่าถ้าในตอนกลางคืนเนี่ยครับอาคารเราเนี่ยมันจะถูกปิดเนาะถ้าเราไม่ทำพื้นที่แบบนี้ไว้ ในตอนกลางคืนเนี่ยครับอาคารเราก็ต้องมี security ในการป้องกันใช่ไหมครับจุดตายของอาคารเรามีกี่จุดในการที่จะป้องกันไม่ให้คนนอกเข้ามาอันดับที่หนึ่งนะครับรั้วเนี่ยเราทำถาวรได้สองข้าง ตัวอาคารเป็นเหมือน barrier ในการป้องกันของเราไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจุดที่จะทำให้คนนอกเนี่ยเข้ามาในโครงการเราได้ในยามวิกาลก็คือมีจุดตรงนี้กับมีจุดตรงนี้ แล้วก็มีหน้าหาดนะครับพอเรามองเห็นนะครับว่าเรามีจุดที่จะมีคนเข้ามาได้คือจุดที่ หนึ่ง ทางเข้าออก จุดที่ สอง คือทางที่เข้าไป glamping นะครับแล้วก็จุดที่ สาม ก็ตรงทางหน้าหาดถ้าสมมุติว่าเราต้องวาง security ไว้ หนึ่งตำแหน่ง เราจะวางตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับสามารถ protect มุมมองตรงนี้ได้และสามารถมองมุมมองตรงนี้ได้ ในโซนของ glamping เนี่ยครับถ้า จะทำเนี่ยต้องเพิ่มเป็นพวก ซี ซี ที วี ไปเนี่ยเวลามีเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย Security เราเนี่ยเขาก็จะสามารถมองเห็นมาถึงตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะเราจะมีสามมุมมองที่สามารถ protect ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถป้องกันแล้วก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของ Security ที่สามารถมองเห็นในทุกๆด้านได้เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นจุดตายเลยในการวางผังของเราพอเห็นภาพไหมเราก็ตั้งป้อมยามตรงนี้ไว้ที่เดียวพอ ถ้าถามผมนะ ผมชอบ option ใหญ่มากกว่า option เล็กเพราะ option เล็กเนี่ยครับผมอะตั้งใจวางที่เนี่ยเป็น destination อยู่แล้ว พอมันเป็น destination แสดงว่าในวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าในวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีคนมาเยอะอยู่แล้ว ถ้าสมมติเราทำ option เล็กไปเนี่ยพื้นที่ก่อสร้างมันจะน้อยลงค่าก่อสร้างมันน้อยลงก็จริง แต่เวลาวันที่มันป๊อปเนี่ยครับมันจะไม่สามารถรองรับพวกนี้ได้ ตรงนี้ครับถ้าเรามองจาก layout ผังบริเวณอ่ะผมเริ่มเล่าอีกนิดนึงตรงผังบริเวณของเราเนี่ยครับถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ผมอะแบ่งโซนไว้เป็นโซนข้างในมี kids club อยู่ตรงกลางด้วย หมายความว่าถ้ามากับครอบครัวเนี่ยครับเราสามารถเอาเด็กเนี่ยมาทิ้งไว้ตรงกลางนี้ได้ แล้วพ่อแม่เนี่ยครับอยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถมองเห็นลูกๆได้จากรอบๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า แล้วก็การที่ผมปิดประตูเนี่ยมันป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยครับวิ่งออกไปนอกอาคารได้ เด็กก็จะวิ่งวนอยู่แค่นี้แหละ สมมุติว่าเด็กหลุดจาก kids club ออกมาก็จะวนอยู่อีก layer หนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะวนอีก layer หนึ่งแบบนี้ เป็นวงวงแหวนรอบรอบไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาพ่อแม่นั่งอยู่ตรงไหนในโครงการนี้ก็สามารถมองเห็นเด็กๆได้ แล้วก็เด็กๆก็จะเล่นกันตรงนี้ แล้วก็จะไม่วุ่นวายนะครับ ไม่ไปกวนโต๊ะนู้นไม่ไปกวนโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าผมก็ได้ออกแบบถึงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ อ่า นี่ถ้ามองมุมนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ครับก็เป็นตัวของตัวอาคาร poolvilla ของผม แล้วก็สามารถมองมาได้ ตรงข้างหลังก็เป็นตัวของคาเฟ่ของเรา แล้วตรงนี้ก็เป็นเนี่ยเป็น glamping แล้วก็เอารถบ้านมาวาง แล้วก็จัดเป็น vacation แล้วตรงนี้ครับเป็นโซน service ผมลืมบอกไปว่าโซน service ของอาคารเนี่ยตรงนี้เราปิดรั้วใช่ไหมสมมุติว่าจะมีผักมีอาหารมีแป้งมีขนมมีเบเกอรี่มาส่งนะครับเราก็ให้รถเนี่ยเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็มาจอด drop ตรงนี้นะครับแล้วออกก็กลับรถนี่แล้วก็ออกนี้เลย เราจะเห็นว่าเนี่ยอาคารห้องน้ำอ่าตรงนี้จะปลูกมีลมผ่านลม flow ได้อย่างดีเลยนะครับอาคารเราจะ flow มาก ตรงนี้เป็นลาน activity zone หมายความว่าอาคารที่เนี่ยครับเราสามารถมาปิดโซนทำงานอีเวนต์สมมุติว่ามีรถหรือว่ามีปุ๋ย หรือว่ามีสินค้าอะไรบางอย่างที่จะต้องมาโปรโมทนะครับเราสามารถมาปิดโซน ปิดคอร์ดนะครับกั้นรั้วเตี้ยแล้วก็จัดอีเวนต์ในงานแบบนี้ได้พอเห็นภาพไหมครับเราสามารถสร้างรายได้ให้กับโครงการได้ในงานอีเวนต์อีกด้วยผมอะเลือกที่จะปลูกต้นกล้วยหนึ่งครั้งเนี่ยแล้วก็จะต้องตัดแล้วใช้งานมันได้ทั้งต้นนะครับตั้งแต่กาบกล้วยใบกล้วย ลูกกล้วยหน่อกล้วย หัวปีนะครับทุกๆอย่างต้องใช้ได้ทั้งหมดแล้วเวลาเราออกแบบโครงการหนึ่งโครงการเนี่ยผมจะจินตนาการแบบนี้ไว้เสมอ แล้วความแตกต่างเนี่ยครับถ้ามองเผินๆเนี่ยเราแทบแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนมันต่างกันยังไง แต่ถ้าเรามองในรายละเอียดเนี่ยครับมันจะมีการขยายของตัวอาคารขึ้นมา แต่ในไอเดียตั้งต้นที่ผมตั้งไว้ก็คือ เรายังต้องมีชายคาที่ยื่นออกมาเนี่ยบังแดดลมฝนได้ดีพอสมควรนะครับมีการตกแต่งที่มันโดดเด่นนะครับมีการใช้ผนังโค้ง ใช้พื้นที่ space ในการถ่ายรูปได้ ในการเช็คอินได้ ในการนั่งสำหรับ routine ความสม่ำเสมอของการทำมาหากินได้ ความสูงของอาคารคล้ายๆกันเลยครับระหว่าง option ที่ หนึ่ง กับ option ที่สองนะครับ material ก็เหมือนกันแต่แค่ขยายความต่างมันก็จะขยายมากกว่านะครับนี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของคาเฟ่จำไว้เลยนะครับที่ผมไอเดีย ของทุกอย่างเนี่ยครับเป็น key message เลยที่ผมพยายามส่งให้ทุกคนว่าอาคารเราต้องสามารถทำเงินได้ทุกวัน ต่อให้อาคารมันสวยขนาดไหน แต่ถ้ามันทำเงินไม่ได้ทุกวันอาคารนั้นก็ไม่ใช่อาคารที่ดีครับเพราะว่าเราทำธุรกิจนะครับเราทำคาเฟ่อันดับที่ สอง คือการที่เราจะทำให้เขาทำงานได้ทุกวันเนี่ยจะส่งมาด้วยปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ traffic ถ้า traffic ไม่ดีเนี่ยไม่สามารถทำให้เราสามารถทำงานได้ทุกวันได้เลย เราจะทำงานได้เฉพาะ vacation วันหยุดยาว แล้วก็ไฮไลท์ ถ้าสมมติว่าไฮไลท์มันจบไป ความตื่นเต้นของโครงการมันจบไป อาคารเราเนี่ยเป็นอาคารที่ไม่ค่อยมีใครมา แล้วมันก็จะร้าง มันจะรก มันจะเสื่อม ค่าดูแลก็จะไม่ค่อยดี แล้วก็จะค่อยๆ เสื่อมคุณภาพไป คนก็ไม่ค่อยอยากมานะครับ มันเป็น domino effect อันดับต่อมาก็คือเรื่องของ space space เนี่ยที่ทำไว้เนี่ยมันออกแบบเพื่อ user แบบไหนบ้าง user ที่มา hit and run มาซื้อกาแฟแล้วรีบไป user ที่มาแล้วขอมานั่งทำงานนะครับ มานั่งเปิดโน้ตบุ๊กทำงานนิดหน่อย user ที่มาแล้วมีลูกค้ามานั่งประชุมงานเล็กๆ เป็น soft meeting สามารถคุยได้ สอง สาม สี่ คนได้ อันนี้ user แบบนี้เป็น user ที่สม่ำเสมอนะครับ user ต่อมาเป็น user family นะครับ family หมายความว่ามาแล้วมีคนที่มานั่งมานอนมา nap ได้นิดหน่อย มานั่งแล้ว enjoy กับกลุ่มคนได้นิดหน่อยเป็น family เป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับและการออกแบบพวกนี้ครับถ้าสมมุติว่ามันมากันหลายคน แสดงว่ามันต้องมีเสียงดังมีอะไรพวกนี้ เราก็ต้องออกแบบพื้นที่และการจัดการตรงนี้ดีๆนะครับความสม่ำเสมอของหลาย ๆ ด้านที่ผมเล่ามาเนี่ยครับมันจะทำให้คาเฟ่ของเราเนี่ยสามารถต่ออายุยั่งยืนและสามารถทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอนะครับในพื้นที่ที่หลากหลายออกไปถ้าถามว่าของเราเนี่ยครับเป็น traffic ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันจะ peak ใน prime time แล้วมันจะ loss ในส่วนของวันธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามงัดไม้ตายงัดอะไรมาให้ได้ให้สามารถทำรายได้ได้กับทุกวัน เพราะไม่งั้นนะครับคาเฟ่ออกแบบมาสวยยังไงก็ไม่มีประโยชน์เลยครับ ใครมีไอเดียแบบไหนหรือว่าชอบคาเฟ่หลังไหนนะครับรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมกับทีมงานเนี่ยได้รู้ด้วยนะครับ เราจะได้ไปปรับปรุงและแก้ไข แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าเนี่ยครับจะเลือก option ใหญ่หรือ option เล็กสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ